ตอันนี้อาการต่อนี้ตาอันนี้ต้องต้องติดเ็ตลอดเพราะว่าเน็มเมอันนี้นะมันย่ติดเต็ม This t h r one n t h i อันนี้นะมันแย่มันมันหลวมมันรุดอ๋ได้รุดออได้เพราะว่าขี้แคสเตอร์ไปมันมันตีหน้าม้าอันนี้ต้องติดเต็กูอ่านเเมนันแล้ว อันนี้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 ระกาอันนี้เต็มกว่าอันนี้นักบางน้ำมันอยู่ที่ไหนเต็มแล้วก็อันนี้นักอันนี้พออันนี้กับโมบี้อันนี้กับโมยู่เต็มทุกอย่างเลยดีไซน์ข้างนี้มีเคือกันข้างนี้มีน้อยอันนี้มีน้อยกว่าเต็ม Line. On the line of the leg of the horse.